เอาใหม่นะเมื่อกี้ได้มาอีกหนึ่งแต้มแล้วนะ ตีซ้ำที่เดิมก็ยังกัดนะเพื่อนๆ ปลาช่อนค่อนข้างเยอะเลยนะหมายนี้ มาเจอโดยบังเอิญนะหมาย งับไม่โดนเหยื่อนะ งับไม่โดนเหยื่อนะ ปลาค่อนข้างเยอะเลยหมายนี้ จะกลับบ้านอยู่แล้วมาเจอนะ อุ้ยคาย เอาใหม่เอาใหม่ มาอีกแล้วอยู่ไหม ไม่อยู่โอ้โห น้ำมันตื้นนะเพื่อนๆเลยต้องส่ง เอาใหม่เอาใหม่ มาอีกแล้ว ตัวเยอะจริงครับหมายนี้ กดไปหลายแล้วนะ นี่นะครับเพื่อนๆ เคาะมาเรื่อยๆนะ โอ้โหหมายนี้ยืนอยู่ที่เดียวนะ4ตัวแล้วแป๊บเดียว เพิ่งจะได้เปิดกล้องนะครับ โอ้โหกัดไม่โดน อุ้ยขาด โอ้โห ขาดไปเลยครับเพื่อน โอ้โห โอ้โห เสียดาย ไซส์สวยด้วยตัวนี้ โอ้โหสุดยอดเลย ปลาเยอะมากนะหมายนี้ เดี๋ยว หาเหยื่อใหม่ก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อนะครับเดี๋ยวมัดกิฟใหม่นะฮะ